7,000เนี่ย600อ่ะ
ผู้โดยสารที่จะเดินทางในรถด่วนที่ทางขบวนที่75กรุงเทพปลายทางอุดรธานีเพื่อความสะดวกข้ามไปที่ สถานีชุมทางบ้านบางพลี สระบุรีชุมทางแก่งคอยสถานีต่อไปครับ
ไม่จริงๆเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆก็คืออยากให้ก็คือต่อท่อมา
ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเราได้มีการประชุมร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทยพยายามผลักดันให้โครงการนี้มันเป็นโครงการที่เรียกว่าถาวรเพราะว่ากว่ารถไฟจะออก รายละเอียดออกมาว่าจะมีการเดินขบวนที่แน่นอนเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างจะกระทันหันทำให้ ผู้โดยสารที่เดินทางเข้ามาเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถที่จะขายตั๋วสร้างมูลค่าเพิ่มประชาสัมพันธ์และก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวได้มากกว่านี้
เพราะว่ามันเดินทางสะดวกแล้วเราไม่ต้องไปหาที่จอดรถแล้วก็ช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยช่วยลดการใช้พลังงานถ่านหินค่ะ
ที่3นะครับเป็นรถธรรมดาเที่ยวล่องที่212สะพานหินปลายทางกรุงเทพครับ